สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีข้อความดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง คิดถึงใจเขาใจเราเป็นสิ่งที่ดี การเห็นอกเห็นใจ คิดถึงใจเขาใจเรา ช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างสันติกับทุกคน ลดความเหลื่อมล้ำ ลดการแข่งขันและการชิงดีชิงเด่น ใจเขาใจเราหมายถึงการที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น หากคิดที่จะทำอะไรสักอย่างกับผู้อื่น ให้นึกถึงความรู้สึกของเขา ถ้าเราเป็นเขา เราจะรู้สึกอย่างไร ประโยคบางประโยค เรารู้สึกเฉยๆ ตอนเป็นคนพูด แต่รู้สึกเจ็บสุดตอนเป็นคนฟัง ใจเขาใจเรา ใจเขาใจเราไม่ชอบอะไรก็อย่าทำอย่างนั้นกับคนอื่น คนที่เห็นแก่ตัว จะไม่มีทางสำนึกในสิ่งที่ตัวเองได้เคยทำไว้กับผู้อื่น แต่จะจดจำได้แต่เรื่องที่ตัวเองคิดว่า โดนผู้อื่นกระทำ ใจเขาใจเราจำไว้ให้ดีค่ะ อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ ควรเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจ และไม่เห็นแก่ตัว บางทีก็ต้องลองเห็นแก่ตัวบ้าง ถ้าการเอาแต่ให้แล้วมันรู้สึกเจ็บ และเสียความรู้สึกตลอด คำบางคำพูดก็อึดอัด ไม่พูดก็อึดอัด คนที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน มันต้องพร้อมที่จะสร้างอนาคต ไม่ใช่ว่าพร้อมจะทรยศตลอดเวลา เกิดก่อนเกิดหลังไม่สำคัญ อยู่ที่ว่าสมองใครจะพัฒนามากกว่ากัน นั่นแหละประเด็น เพื่อนที่ชอบนินทาลับหลัง เขาไม่เรียกว่าเพื่อน แต่เรียกศัตรูที่ใกล้ชิด เกลียดที่สุดคือการทุ่มเทไป แต่สุดท้ายไม่ได้อะไรกลับมาเลย อย่าเกลียดคนที่อิจฉาคุณ แต่จงให้เกลียดที่เขาอิจฉาคุณ เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่คิดว่าคุณดีกว่าเขา อิจฉาได้ แต่อย่าริษยา และอย่าเอาความริษยามาพิพากษาคนอื่นเขา พอเป็นสิ่งที่หายากในหมู่คนโลภ นิ่งเป็นสิ่งที่หายากในหมู่คนโกรธ หยุดเป็นสิ่งที่หายากในหมู่คนหลง ถ้ารักตัวเอง แต่ไม่นึกถึงใจใคร คุณก็เป็นได้แค่คนเห็นแก่ตัว การเห็นแก่ตัวจะทำให้คนรอบข้างไม่ชอบคุณ และคุณยังปิดโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ความเงียบมีผลสำคัญกับความสัมพันธ์ สวัสดีค่ะ